สบายดี สุขสันต์วันกรรมกรพี่น้อง วันนี้วันที่ 1 เดือน 5 เนาะจ้ะ เป็นวันหยุดของทุกคนที่บอกเกือบทุกคน <laughs> เพราะว่าก็ต้องมีสวิสที่แบบว่าต้องทำงานกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าส่วนมากแล้วบริษัทอันนะก็จะปิดกันเนาะ ส่วนมากก็จะปิดกัน แต่ว่าพวกอันนะตลาดนัดนี่ยังเปิดนะจ๊ะ วันนี้จะพามาเบิงสวนดอกไม้บ้านแม่ใหญ่ดา คันสิเว้าแล้วบ่แม่นบ้านแม่ใหญ่ดาดอก บ้านข้างแม่ใหญ่ดา <laughs> แต่ว่าอันนะเพิ่นอันนะให้เฮาอันเอาอันนะแต่ละปีหั่นเอาอันนะเอาต้นอันนะดอกนำโชคนี่ไปปักไว้ปักไว้ปักไปปักมามันมีหลายหลายเด้อบัดนี้พี่น้อง อันนี้บ่ต้องไปซื้อเลย อันท่านใดผ่านมาแถวบ้านดาแวะมารับได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีดอกอันนี้เนาะ Fleur d'oranger นี่หอมหอมดาเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วคลิปหนึ่ง วันนี้อากาศดีนะคะ ในขณะที่ดากำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ อากาศตอนนี้ 10 องศาพี่น้องนะคะ มันเป็นวันจันทร์ตอนเช้าอากาศ 10 องศา ดอกไม้กับบานสะพรั่งหอมจ้ะนะคะ นี่พี่น้องจะเอาช่อใดแบบใดยังไง นี่ แล้วเฮาก็อันนะวันนั้นดาไปซื้อมาแล้วก็มาอันนะเต้ามันหั่นอันนั้นซื้อเขามา3ช่อ 4 ยูโรกว่า วันนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ ดอกของสวนเฮานี่เต็มบานสะพรั่งแล้วพี่น้องเฮาก็มาเก็บเอาแล้วเฮาจะไปอันนะประดิษฐ์ประดอยใส่ขวดโหลเป่าใส่อิหยังอิหยังก็แล้วแต่ให้มันดูดี ให้มันนำโชคเด้อบัดนี้พี่น้องฝากความคิดถึงกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ไอดากะส่งกำลังใจให้ทุกคนในวันกรรมกรด้วยจ้ะพักผ่อนกันเอาแห้งพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ <laughs> นั่นแหละจ้ะ มีงานก็ถือว่าโชคดีนะคะพี่น้องทำงานได้ถือว่าสุขภาพยังโอเคเนาะจ้ะบ่ต้อง worry หยังหลาย มีงานทำมีเงินใช้คิดเท่านั้นละพอนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกนี้ดาเก็บมาแต่สวนเด้อจ้ะแต่ดาก็เอามามัดเป็นแบบมาลองจองจอย <laughs> มาลองตองตอยตามนี้เลยค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกันคลิปหน้าจ้า